สวัสดีครับท่านผู้ชม แลงนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม นี่เก่งปาท่านผู้ชมมาปักเบ็ดก่องครับ หลังจากตี้ตะวาไอ้เก่งไปปัก <laughs> ไปจ่อมเบ็ด ไอ้เบ็ดโฟมไว้นะครับผม บ่เป๋นลายครับท่านผู้ชม ได้ลงน้ำอีกกู้กำ บ่ไหวครับผม วันนี้ไอ้เก่งก็เลยเอาเบ็ดก่องมา จ๋ำนวน 14 คันครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม ก่อนตี้ฝนจะตกฮำนะครับผม ไอ้เก่งปาท่านผู้ชมไปปักสักหลังสองหลังนะครับผม แล้วบึนเมื่อคืนเฮาก็มาจอยแล้วก็มาเปลี่ยนเหยื่อสักรอบเนาะ ไปครับผม ปักตรงนี้สักตัวสิ เหยื่อของเฮาก็คือเหยื่อประจ๋ำเฮานะครับผมท่านผู้ชม นั่นก็คือ เอาละละละ เหยื่อไส้เดือนนะครับผม ไอ้เก่งขออนุญาตใส่ให้ท่านผู้ชมชมสักไอ้หมายเดียวเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อแลงเฮาก็มายามตวยกั๋นนะครับผม เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะเรียบร้อยก่อนนะครับผม นะครับ ใส่หมายแรกก่อน เออ แม่ธรณีเจ้าตี้เจ้าดิน ตี้ปกปักตี้รักษาแห่งนี้ วันนี้ลูกหลานก็มาเซาะกิ๋นปูกิ๋นป๋า ปันปูปันป๋าหื้อลูกหลานได้กิ๋นได้บริโภคเน่อ มันๆ ไว้เจอกั๋นบึนเมื่อแลงนะ บึนเมื่อคืนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตไล่ใส่ก่อนนะครับ สวัสดีตอนนี้นี่ครับผม จะ 2 ทุ่มแล้วครับ เก่งปาท่านผู้ชมมายามเบ็ดของเฮาตี้เฮาใส่ไว้นะครับผม นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะไปตางเพก่อนเนาะ ไปตางเพก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาก็กลับมานะครับผม ไปครับ มาดูหลังแรกกั๋นก่อนนะครับ ว่าเหยื่อยังเหลืออยู่ไหม โอ้ อะหยังดึงมันนะครับท่านผู้ชม อะหยังดึง โอ้ เหยื่อหมดเลยครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม มาดูนี่หลังครับผม เอ๊ะ มันเป๋นอะหยังดึงเบ็ดเข้าไปในวะท่านผู้ชม โอ้ นี่เหยื่อยังอยู่ครับ เอาครับท่านผู้ชม หลังนี้มีปฏิกิริยาครับ นี่ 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 นี่ครับผม โอ้ย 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 เอาละครับ เอาแล้วท่านผู้ชม นี่ โอ้ โดนแล้วครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม เอาละครับ โดนแล้ว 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 มาโดนแล้ว ว่าไงเอ่ย โอ้โห ไอ้ช่อนครับท่านผู้ชม นี่ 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 ไอ้ช่อนครับ โอ้โห นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ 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 นี่ครับ ยาวจัดลาด ขาวโจ๊ะโละครับผม ยาวจัดลาด แกะออกก่อน โอ้ กิ๋นลึกหำละ โอ้ กิ๋นลึกอีกแล้ว นี่ครับ ขออนุญาต ไอ้เก่งขออนุญาตกู้ก่อนนะครับผม ตัวนี้เหยื่อหมด ตัวนี้เหยื่อหมด เปลี่ยนเหยื่อก่อน ตั๋วตี้ได้ตะกี้ ได้สังหารนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันกิ๋นเบ็ดลึกเกินครับผม บ่สามารถจะเตะออกได้ครับ เลยต้องจัดก๋านมันนะครับผม เหยื่อเราหมดเลยนะนาย ไปครับผม ต่อไปเลย นะครับ ต้นไม้ข้างทาง ตอนนี้เก่งเสียบเหยื่อไว้ได้ประมาณได้ 4-5 ออนซ์แล้วครับผม แต่ไอ้ตั๋วตี้มันติดตะกี้ จะเป๋น โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ คันเบ็ดของเรา อะยะ จ๋มผิว อ้าว เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตเติมเหยื่อก่อนนะครับผม หัวจมน้ำเลย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้เก่งเปลี่ยนเหยื่อตั๋วนี้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชม ช่วงแรกนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้วันพูกเมื่อเจ๊าเฮาก็มายามหรือว่ามาจอยตวยกั๋นเนาะ 14 หลังครับ ต๋อนนี้เฮาได้ไปแล้วตั๋วนึ่งครับผมท่านผู้ชม ตั๋วก็มันก็พองามอยู่ครับผม ป๋าธรรมชาติเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ใช่ป๋าเลี้ยงนะครับผม โอเคครับผม ไป หย่อนลงไป ถ้าตรงนี้มันสถานที่ปักยากนิดนึง ไปครับท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม นี่ครับผม นี่คือเบ็ดตี้มันได้นะครับผม ไอ้เก่งตัดสินใจตัดแล้วครับผม แล้วก็จัดก๋านกับป๋านะครับผม เพราะว่ามันลื่นลึกครับท่านผู้ชม ถ้าบ่อั้นมันออกบ่ได้ครับ ไปครับท่านผู้ชม ไป เดินตามไป ตี้บ้านไปลูกไป พูกก็มาจอยลูกไป ไป กลับบ้านเรา สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้เฮามาหลังใจ๊เบ็ดหลังฝนตกนะครับผม ดูด้านหลังไอ้เก่งฮะ ดอยปุ้นยังมีหมอกเป๋นหมอกเป๋นตี้ๆ อยู่นะครับผม ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาไปเก็บเบ็ดเฮาเนาะ เพราะว่าถ้าอู้นักก็เดี๋ยว <laughs> ไปเยียะก๋านขวายมาครับผม ไปครับท่านผู้ชม ย้อนมาผ่อหลังตี้ได้ตะคืนครับผม โห ท่านผู้ชม อ๋อ หลังนี่ตี้ได้แต่คืนนะครับผม ปุ้น มีปุ้นหลังนึ่ง มีปุ้นหลังนึ่ง แล้วมีหลังไหม ตรงนี้ว่าไงจ๊ะ โอ้ เงียบๆ ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกู้ก่อนนะครับ ดูมันจะติดป๋าเฮาก่อนนะครับผม ดูคันเบ็ดโก่งเข้าไปในปุ้นเลยนะครับ นี่ มาครับผม มาลุ้นด้วยกั๋นครับผมว่ามันจะติดตั๋วก่อนะครับ เดี๋ยวก่อน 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 พ่อจะลุ้นป๋า พ่อจะลุ้นป๋า ติดก่อน โอ้ ดึงเข้าไปบ่ได้ เอ้ย ครับ เห็นล้ำ มีก้าแหน่ครับท่านผู้ชม <laughs> ไปครับผม หลังต่อไป ไปครับ อย่าบอกเรานะ ว่าจะได้ตั๋วเดียวแต่คืน ยามมาเจ็ดแปดหลังนะครับผม ตรงนี้อีกหลังนึ่ง โอ้ หลังนี้ โอ้ เออ ท่านผู้ชม โอ้ ครับนี่ โอ้ ต๋ายครับผม โอ้ เนี่ย หวานครับท่านผู้ชม โอ้ ดู โอ้ ปลาหลิมครับ ปลาหลิม นี่ ตั๋วตี้สองครับผม นี่ครับ เออ ต๋ายครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ โอ้ ติดบ่ลึกนะครับ แต่ต๋ายครับท่านผู้ชม โอ้ ตั๋วนี้ตั๋วสวยเลย ยะ นี่ครับผม นี่ ตั๋วสวยนะครับ เก็บครับผม เก็บ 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 ถุงมันเข้ามาแล้ว จับ ไปครับผม ไปหมายต่อไป มาดูหมายตี้ขอเบ็ด อุ้ย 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 เอาละครับผม ตั๋วตี้ขอเบ็ดนมแต่คืนครับท่านผู้ชม นี่ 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 ตี้เฮาเสียบเหยื่อตี้ไอ้เก่งรีวิวก่อนตี้เฮาจะปิ๊กบ้านนะครับผม ตี้ไอ้เก่งขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ เอาแล้ว โอ้ ท่านผู้ชม คันเบ็ด คันเบ็ดหลุด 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 ไหลมา ไหลมา เฮ้ย ว่าคันเบ็ดกูไป เฮ้ย เอามา เฮ้ย อุ้ย อุ้ย จับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ ปลานิลครับผม นี่ ปลานิลครับ ปลานิล เอาครับ เอาอยู่ เอาหมดครับ ในวินาทีนี้ เอาหมดครับผม นี่ปลานิลครับ อย่า นี่ครับ โอ้ ตกครับผม ตกน้ำหายแซบ เออ เรียบร้อย ไปครับผม โอ้ จ้างมัน ได้ปลานิลมาตั๋วละ โอ้ โดนแตงมือนิดครับท่านผู้ชม หลุดไป โดนแตงมือนิดนึง มาดูหลังนี้กัน โอ้ มีปฏิกิริยาครับ มีปฏิกิริยา ลวดแล้วครับท่านผู้ชม นั่น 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 นี่ ดู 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 ก็ดูหลังปุ้นครับผม นี่ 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 อันนี้ นี่หลิมครับ นี่ นี่หลิม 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 แล้วนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่คืออะไร โอ้ นี่ก็หลิมครับผม ไปครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม หัวใกล้ๆ ก่อนนะครับ โอ้ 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 หมานหลิมจริงๆ เลย โอ้ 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 นี่ นี่ นี่ครับผม หมานไอ้หลิม โอ้โห เต็มกะตาแล้วครับ เต็มลูกกะตาแล้วครับผม อายา นี่ครับ เอาถุงหมานมาลองดีกว่า เดี๋ยวจะหลุดครับผม โอเคครับผม นี่ครับ นี่ ตัวที่สองครับ ไปครับผม ไปลุ้นผลแหมตั๋วนะครับ ไปครับ โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ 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 โอ้โห โอ้ย โอ้ย หลิมอีกแล้ว หลิมอีกแล้ว เฮ้ย เบ็ดอยู่ไหน ข้ามเบ็ดได้ยังไง นี่ครับผม หลิมอีกแล้ว หลิมอีกแล้ว โอ้โห โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้ว โดนน้องหลิมอีกแล้ว นี่ครับผม ตัวที่สี่ครับผมท่านผู้ชม โอ้ หมายนี้ห้าตั๋วครับ ตึงป๋านิลตี้มันหลุดไปนะครับผม ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปสรุปกันครับผม ไปครับผม หลังสุดท้ายเป็นยังไง โอ้ ไม่โดนครับผม ไปครับ เก็บกัน โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับก๋านใส่เบ็ดในครั้งนี้ ไอ้เก่งถือว่าเป๋นครั้งแรกนะครับผม ตี้ไอ้เก่งใส่เบ็ดแล้วหมานนะครับผม เอามา 14 หลัง แต่ติดไปห้าตั๋วครับท่านผู้ชม ได้ป๋าหลิมสี่ตั๋วครับ แล้วก็ป๋านิลหนึ่งตั๋ว แต่ป๋านิลนั้นมันหลุดไปตะกี้นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าไอ้เก่งจะปาท่านผู้ชมไปทำหยังกั๋นตี้ไหนนั้น รอติดตามชมนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปครับผม ปิ๊กบ้าน ต้องไปทำงานมาครับท่านผู้ชม แม่แลงเซาะกิ๋นครับผม เมื่อวันทำงานครับ ไปครับ